คักเลยพี่น้อง จะสำลักเลย หอมอีหลีครับ หอมครับพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วก็ ปรุง บ่งได้เลยครับ ปิดแก๊สปิดหยังได้เลยครับนี่ ครั้งนี้ขอให้สลดพักกับพ่อครับบ่ต้องให้มันสุกแห้ง นี่ครับ ปิดแก๊สเลย สวัสดีครับพี่น้องพ้อกับน้าศักดิ์อีกคือเก่าแล้วครับ ตอนแลงๆ มื้อนี้เข้าครัวครับ มื้อนี้น้าศักดิ์กะสิพาอ่อมเนื้อกินครับพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องครับ อ่อมเนื้อกินแซ่บๆ จักหน่อยพี่น้อง วัตถุดิบของเฮาก็บ่หยังหลายครับ มีเนื้อครับ เศษเนื้อครับ ซื้อมาแล้วก็หั่นแล้ว แล้วก็พริกแกงครับ ที่โขลกไว้แล้วครับนี่ กระเทียม หัวหอม แล้วก็ขิง ข่า ตะไคร้นะครับ ตำกับพริกแห้งครับพี่น้อง โขลกเรียบร้อยแล้วครับ มานี่ก็บักเขือครับ ฝั่งนี้ก็ผักชีลาว ต้นหอมครับ ตัวนี้ก็ขิงไข่ครับ ข่าครับ แล้วก็มีหมองต้นหอมครับ ผักทางพี้ก็มีผักกาดขาวครับพี่น้อง แล้วก็ผักกวางตุ้งครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับนี่ ชูรส น้ำปลาร้าครับ แล้วก็รสดี แล้วก็น้ำปลาครับพี่น้อง มาลงมือเฮ็ดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ นำกระทะมาตั้งก่อนครับ บ่ได้ตั้งไฟนะครับ เอามาใส่เนื้อครับ เนื้อที่เฮาแช่เย็นไว้อยู่นั่นนี่ครับ ยังแข็งๆ อยู่พี่น้อง พริกแกงครับ ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวไปคั่วอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง พริกแกงลงไป หอมๆ นี่ครับ ขิงไข่ ตะไคร้บ้านเฮานี่เนาะ ข่าใส่ลงไปนำกันเลยครับพี่น้อง อันนี้มันสุกยากๆ ใส่ลงไปคั่วก่อนครับ นี่ บักเขือครับ ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวนำไปคั่วอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ปรุงรสเลยครับพี่น้องครับ ตามสไตล์น้าศักดิ์นะครับ เฮ็ดกับข้าวนะครับ บ่มีสูตรตายตัวครับ ชูรสช้อนชาหนึ่งครับ ใส่ลงไปเลยครับ รสดีกะกะเอาพี่น้องประมาณสอนซ่านี่คือกัน ใส่ลงไปครับ แสบบ่แสบมาซีมกันอีกทีนึงครับ เพราะว่าน่าสักเฮ็ดกับข้าวอะ เฮ็ดกินเองเนาะครับ บ่มีสูตร น้ำปลาร้าครับ ใส่ไป2ช้อนเลย นี่ครับ ใส่เกลือไปหน่อยนึงพี่น้อง เกลือครับใส่ลงไปครับ เดี๋ยวมาตั้งจุดแก๊สตั้งไฟเลยครับตั้งกระทะเขาเลย เรียบร้อยแล้วครับ ตั้งไฟเรียบร้อยครับ ขัวเนื้อให้สุกครับพี่น้องให้มันแก่ข้าวเนาะเฮาขัวเนื้อให้มัน สุกก่อนครับพี่น้องขัวแข็งๆนี่แหละครับ แต่ละคนเห็ดบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ สไตล์ของนาซักอะเห็ดจังซี่แหละครับ ขัวเนื้อใส่บักเขือสักก่อนครับให้มันสุกพร้อมกันเลย เอาน้ำใส่ที่หลัง หลายบ้านมันก็จะใส่เพียใส่ดีเนาะ สิให้ออกขมๆอำลำ แต่ของนาซักก็บ่ได้ใส่นะครับ บ่กินขมครับ ใส่ ออกไปทางเปรี้ยวครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบนึงครับตอนเนื้อสุกเนาะพี่น้องเนาะ คักเลยพี่น้อง กินสมุนไพรเตะจมูก โอ้ย จะสำลักเลย หอมอีหลีครับ สมุนไพรออกฤทธิ์แล้ว ขัวไปเรื่อยๆครับพี่น้องขัวจะเนื้อสุก มะเขือสุกครับเดี๋ยวเติมน้ำอีกรอบนึง พี่น้องครับได้ที่แล้ว เติมน้ำครับ กาเอาโหลดแล้วครับพี่น้อง น้ำประมาณสัก3แก้วเลยพี่น้อง โอ้กินสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องหลังจากที่น้ำ ที่เติมไปครับ ร้อนเต็มที่พดบัวบัวเลย นี่แหละครับ ผักที่เราสิใช้ครับ ผักกาดขาวลงไปก่อนพี่น้อง กาดขาว แล้วก็ ผักกวางตุ้งเนาะ ใส่ลงไปจนผักมันลุกมันสุกหมดแล้วครับ โอ้ย โดนกระทะ ครับพี่น้อง ใส่ผักลงไปแล้วเด้อนี่เต็มกระทะเลยบัดนี้ ผักกาดขาวผักกวางตุ้งใส่ลงไปครับ โอ้ เป็นแต่เสียบดีพี่น้องเอ้ย มาซิม น้ำหนาซักเด้อพี่น้องเอ้ย อ่อมเนื้อครับ เอาลงไปสุกแล้วนะครับ อันนี้ครับ ผักซี่ลาวครับต้นหอมครับพี่น้องใส่ลงไปแล้วก็ ปรุง บ่งได้เลยครับปิดแก๊สปิดหยังได้เลยครับนี่ครั้งนี้ขอให้สลดผักกับพ่อครับบ่ต้องให้มันสุกแห้ง นี่ครับปิดแก๊สเลย เพราะว่าผักตัวนี้บ่ต้องการให้มันสุกครับ ใส่ลงไปมันก็หอมแล้วพี่น้อง เจอความหอมมันก็เหี่ยวเบิดล่ะ นี่ครับ โอ้หอมดีพี่น้องเอ้ย สุกเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้อง ยังไงครับ รสชาติ ซีมมาแล้วพี่น้อง ยกโปเลย เฮ็ดเองเนาะ ก็ยองเจ้าของยังน้อยนะพี่น้อง ครับเดี๋ยวเบื้องต้นตักเสิร์ฟเลยพี่น้อง น้องครับเป็นยังไงครับพี่น้องนี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ โอ้กลิ่นเนื้อกลิ่นหอม สมุนไพร หอมผักอีตูผักซีลาวพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินสองคน นี่ครับ เติมน้ำลงไปจังซี่ละ โอ้ยเอาแบบ ควันห่วยเลย นี่ครับพี่น้องออมห้าวชุกเรียบร้อยครับ ออมเนื้อเนาะ พร้อมเสิร์ฟหน่อย เป็นไรครับพี่น้องเป็นตาเสียบบ่ครับพร้อมเสิร์ฟเด้อครับเด้อมากินน้ำกันเด้อครับมื้อนี้ ก็ เฮ็ดกับข้าวแลงแล้วครับพี่น้องออมเนื้อ อยู่มากินน้ำกันนะครับ คลิปนี้นะซักอิสานบ้านบะฮีครับพร้อมนุ่งไม้ปลาปุ่ม ปลาไล่ครับ ฝากไว้สำหรับครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่รับชมและติดตามให้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ